เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนะคะคุณผู้ชมคะที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมี เอฟ ซี แฟนคลับติดตามเยอะแยะมากมายทั่วบ้านทั่วเมืองและโด่งดังเป็นอย่างมากในตอนนี้นะคะสำหรับพี่หลิงหลิงของเราค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่านะคะนาทีนี้ชื่อของพี่หลิงหลิงนะคะได้รับความสนใจจากแฟนคลับเป็นอย่างมากและปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปีแห่งความปังของเธออีกด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะหากใครที่ได้ติดตามพี่หลิงหลิงเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยก็มีคู่จิ้นที่ก็ต้องบอกอีกเหมือนกันนะคะว่ากระแสเนี่ยคือนับวันนะคะยิ่งแรงขึ้นเป็นอย่างมากอีกด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยค่ะน้องออมกรณ์นภัสของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆครั้งนะคะณตอนนี้เองเวลาที่พี่หลิงหลิงกับน้องออมกรณ์นภัสนะคะออกมาโพสต์อะไรต่างๆหรือว่าควงคู่กันออกงานทีไรก็มักจะมีแฟนๆเนี่ยแห่ไปส่งเสียงกรี๊ดนะคะไปเป็นกำลังใจให้กับสองสาวอย่างล้นหลามอีกด้วยทีนี้เรามาที่ทางด้านฝั่งของพี่หลิงหลิงกันบ้างนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยเธอนะคะมี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะชื่นชอบเป็นอย่างมากและไม่ใช่แค่ เอฟ ซี แฟนคลับเท่านั้นแม้กระทั่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเองนะคะเมื่อเจอพี่หลิงหลิงตัวจริงแล้วเนี่ยต่างก็ปลื้มนะคะต่างก็ชื่นชอบเธอเป็นอย่างมากเพราะต้องบอกเลยค่ะว่าพี่หลิงหลิงคือสวยออร่าสุดๆเลยแหละคุณผู้ชมนี่เลยนะคะล่าสุดนี้เลยทางด้านสาวเปียโนของเราเธอได้มีการออกมาไลฟ์สดอีกทางนะคะบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดสาวเปียโนเนี่ยเธอก็ได้เผยถึงพี่หลิงหลิงอีกด้วยโดยเปียโนก็บอกว่าชอบพี่หลิงหลิงมากคุณผู้ชมเธอก็พูดนะคะบอกว่าพูดจริงนะหนูชอบพี่หลิงหลิงผู้หญิงอะชอบพี่หลิงหลิงมากนะคะคือหนูไม่ obsess นะคะกับดาราคนไหนเลยหนูเฉยๆใช่ไหมคะที่เคยบอกนะคะคุณผู้ชมและสาวเปียโนเธอก็ยังได้เผยต่ออีกด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่เคยคิดจะตามใครนะคะแบบขนาดนั้นแต่ว่าพี่หลิงหลิงเนี่ยคือหนูชอบมากเลยอะใครก็ได้นะคะไปบอกพี่หลิงหลิงหน่อยนะคะหนูชอบพี่หลิงหลิงมากเลยอะแม้ว่าแต่ว่านะคะพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยเห็นช็อตนี้ของสาวเปียโนแล้วยังคะเนี่ยมี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะมาสมัครเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะพี่หลิงหลิงคะซึ่งหลังจากช็อตดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วแฟนคลับเองนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายซึ่งบางคนนะคะก็คอมเมนต์บอกนะคะว่าจริงเราไม่ติดตามดารานะคะแต่มาติดตามหลิงหลิงทุกวันทั้งวันนะคะทุกรายการเข้า ไอ จี นางวันละหลายครั้งเราเป็นอะไรมากไหมเนี่ยนะคะซึ่งก็ยังไม่หมดค่ะยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกันทั้งบอกนะคะว่าเปียโนลูกใจเย็นลูกนะคะเบาได้เบาลูกน้องชอบแบบ เอฟ ซี เฉยๆค่ะ แง่น่ารักนะคะน่ารักมากบอสฟังไปยิ้มตามนะคะน่ารักบอสแม่ต้องบอกเลยแหละคุณผู้ชมคะว่าช็อตดังกล่าวนี้ที่สาวเปียโนนะคะเธอพูดกลางไลฟ์สดว่าเธอเนี่ยชอบพี่หลิงหลิงมากนะคะใครก็ได้ช่วยไปบอกพี่หลิงหลิงให้เธอทีคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าพี่หลิงหลิงของเราเนี่ยถ้าได้ยินแบบนี้แล้วต้องใจฟูแน่ๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชมคะ